เคยเห็นปั๊มใหญ่ขนาดนี้บ่ ถามแหน่
บ่เคยบ่เคย
บ่จักเทื่อ
เพิ่งมาเห็นนี่แหละพี่น้อง
หาก็เห็น
แม่น
แล้วรู้สึกเจ้ารู้สึกอีกแล้วแบบความสะดวกสบายเบิ่งนี่มีเซเว่นมีหยังครบเบิดเลย ทุกคนอึ้งเลยจะเข้ายังบ่ออกนะตอนนี้ฮะใช่ครับนี่เลยนะทุกคนนะเอาวันนี้จะให้ทุกคนเบิ่งถนนหนทางของเมืองไทยนะเบิ่งเอานะทุกคนว่า
กดทางนั้นกดนั้น
มันสุดยอดขนาดไหนนะทุกคนเบิ่งนะนี่ นะแถวเขตนี้จะเป็นสีเหลืองทั้งเบิด จนไปฮอดถนนเพชรเกษมนะทุกคน หรือว่าจนไปฮอดเดอะมอลล์บางแคถึงจะเปลี่ยนสี นี่จุดนี้บอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการเดลี ทุกคนเบิ่งนะอันนี้เป็นสี่แยก ความเป็นระเบียบนะเบิ่งความเป็นระเบียบนะนี่ โอ้โห สุดยอด สวัสดีครับผมพี่น้องพบพ่อครับบ่าวแนวไพร่ครับผมสบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศเนาะตอนนี้บ่าวแนวก็อยู่สถานที่อีกแห่งหนึ่งพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นถนนเพชรเกษมพี่น้องสามารถวิ่งเข้ากรุงเทพได้มื้อนี้บ่าวแนวก็มาพ่อหนุ่มลาวคนหนึ่งเนาะทุกคนนะมื้อนี้เขาจะเดินทางไปหากินหมูกระทะพี่น้องแต่ว่าจิมาถามความในใจของมาสบายดีบ่วัน
สบายดีสบายดี
บ่วัน เจ้าเห็นจังบ่เจ้ามาอยู่นี่เจ้ารู้สึกจังได
ว่า
ฮะเจ้าเบิ่งที่ล่ะ ปา ทิเถอะ
บรรยากาศดีมากพี่น้อง
บ่ ปั๊มเขาเจ้าคือใหญ่แท้เจ้าเห็นบ่ ปั๊มของประเทศไทยนี่คือใหญ่แท้เจ้าเห็นบ่ รู้สึกจังได เคยเห็นปั๊มใหญ่ขนาดนี้บ่ถามแหน่
บ่เคยบ่เคย
บ่จักเทื่อ
เพิ่งมาเห็นนี่แหละพี่น้อง
หาก็เห็น
แม่น
แล้วรู้สึกเจ้ารู้สึกอีกแล้วแบบความสะดวกสบายเบิ่งนี่มีเซเว่นมีหยังครบเบิดเลย สะดวกสบายบ่เจ้าวะ
ความสะดวกสบายก็สบายนะ
และกระพุ่นมันจะเป็นร้านอาหารนะบ่วันนะก็คือครบเบิดครบทุกวงจรนะนี่แหละเขาเรียกว่าการพัฒนาหรือว่าด้านคมนาคมก็คือการด้านการขนส่งต่างๆด้านการบริการต่างๆนี่ดีสุดยอดนะ
แม่น
แล้วก็เจ้าเลี้ยวไปทางพุ่นอาจจะเป็นถนนนะ ถนนที่ว่าเป็นเส้นหลักของเมืองไทยนะเส้นหนึ่งจะมี4เลนนะบ่วันนะเจ้าเบิ่งรถล้างเนี่ยเปิด สะดวกสบายนะบ้านเพิ่นเนาะประเทศไทยเนาะสุดยอดเนาะ
เพิ่งเข้ามาประเทศไทย ครั้งแรกครั้งแรกเนอะ
เจ้า เข้ามาประเทศไทยจักปีแล้ว
ก็ได้ประมาณยังไม่ถึงปีนะพี่น้อง
มาอยู่ประเทศไทย ยังไม่ทันถึงปี
ก็เลย
คักเนาะ
ปั๊มน้ำมันก็ใหญ่มากเลย
บอกเลยว่าสุดยอดเนาะเมืองไทยเนาะ
ไม่เคยเห็น แม่นแม่นแม่น
เป็นเมืองศรีวิไลอีหลีเนาะ
เมืองลาวก็มีแต่ว่ามีเป็นบางจุดนะพี่น้องนะ
มีแต่ว่ามันบ่ใหญ่ขนาดนี้ไงบ่วัน
แต่ว่ามันก็จะมีแบบ อยู่ในตัวเมืองอย่างนี้นะ
อันนี้ปั๊มปตท.บ่อยู่บ้านเขาก็มีเลยปั๊มปตท.เนาะ
มี
อยู่ประเทศลาวเนาะ อย่ามองเบิ่งมุมนี้มาบัดเบิ่งความสะดวกสบายเนาะ เปิดที่ ปั๊มคือเป็นใหญ่ขนาดนี้เนาะบ่เคยพ่อเคยเห็นเนาะแบบนี้เนาะ
เออ
โอ้สะดวกสบายเนาะ
แม่นแม่น
ด้านการพัฒนาเนี่ยบอกเลยว่าอันดับหนึ่งเนาะ สุดยอดเลยเนาะบ่วันเนาะ
ยอดสุดยอด
ค่าให้10เจ้าให้เท่าไหร่เอ้าถามเจ้าเนี่ย ให้ 10 นี่เจ้าให้เท่าไหร่ ความเจริญ ความที่ว่าเจ้ามาเห็นเมืองไทย เห็นเมืองกรุงแบบนี้ รู้สึกจั่งใด ถ้าว่าให้คะแนน 10 เต็ม 10 นี่เจ้าให้เท่าใด เอา ถามจากใจเลย ให้เท่าใดนะ ให้คะแนนเต็ม 10 เอา เจ้าให้เท่าใด เออ
9
มา
9.5
ให้ 9.5 เอา คือบ่ให้ 10 เป็นเพราะหยังคือบ่ให้ 10 ทั้งที่สิว่าเจ้าเห็นบ้านเมืองความเจริญของเมืองไทย
ก็มันก็มีเป็นบางจุดนะพี่น้องเนาะ มีเป็นบางจุด
สุดยอดเนาะ ความสะดวกสบาย โอเค เอา เดี๋ยวเข้าไป
ให้ 10 เลยก็ได้ ให้
10 เลย มาไป ขึ้นทางพี่ตะวัน เออ เดี๋ยวเอาขึ้นมาทางนี้ดีกว่า โอเค สุดยอด เจ้าเบิ่งติล่ะ เมืองไทย ข้อยก็ยังบอกได้เลยนะ ข้อยชื่นชอบนะ ความสะดวกสบายของเมืองไทยเนี่ย คือมีทุกอย่างนะ บ่าววัน มีทุกอย่างเลยนะ ทุกคน ตอนนี้เฮาก็จะเดินทางไปอันนี้ทุกคน แต่ว่าก็ได้ถามบ่าววันนั่นแหละว่า
เป็นทางคืนใช่ปะ
เจ้ารู้สึกไงบ้าง ว่าหั่น
ฮะ
รู้สึกจั่งใด ฮะ ได้เห็นความสะดวกสบายเด้ เบิ่งติล่ะ ปั๊มข้อยบ่เคยเห็นจักเทื่ออยู่ลาว ปั๊มใหญ่ขนาดนี้เนาะ หายากว่ะ ปั๊ม ปตท. ที่ว่ามีแบบทุกอย่างเลยอะ ของกินแบบครบทุกวงจรนะ ฮะ บ่าววัน บ่าววันเลยนะ โอ้ บ่าววันนี่ก็อยากอายกล้องนะทุกคน บ่แม่นลาวอยากอายดอก ลาวอึ้งทุกคน อึ้งเลย จักเว้าหยังบ่ออกนะตอนนี้ฮะ ใช้คำนี้เลยนะทุกคนนะ เอา วันนี้จะให้ทุกคนเบิ่งถนนหนทางของเมืองไทยนะ เบิ่งเอานะทุกคนว่า
กดทางนั้น กดนั้น
เออ ว่ามันสุดยอดขนาดไหนนะ ทุกคนเบิ่งนะ นี่นะ อันนี้คือถนนหนทางนะ สี่เลนนะทุกคน ประมาณสี่เลนนะ เส้นหนึ่งจะมีอยู่ประมาณสี่เลนนะ เลนคนละเลน ความสะดวกสบาย โอ้ สุดยอดอีหลีนะ บ่แปลกใจแล้วที่ว่าวันเว้าบ่ออก บ่เล่าว่า <laughs> มันจั่งใด๋นะ เพราะว่านะ มันน่าทึ่งอะนะ เบิ่งนะ ความสะดวกสบาย โอ้ สุดยอดจริงๆ ทุกคนเบิ่ง เก็บบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งพร้อมๆ กันนะ อ๋อ สุดยอดอีหลีนะ อันนี้เป็นสะพานนะ ชาวบ้านข้อยเป็นขัว ขัวลอยฟ้าทุกคน นี่ ขัวลอยฟ้านะ เป็นไปได้ไงล่ะ เฮาเนี่ย ขัวลอยฟ้านะ ย่างข้ามแบบสบายชิวๆ นะ เขตนี้รู้สึกว่าจะเป็นสีเหลืองทั้งหมดนะ เกือบไปฮอดเพชรเกษมนะทุกคน ถนนอ้อมน้อยนี่นะ จะเป็นสีเหลือง จะเป็นเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะทุกคนนะ ส่วนใหญ่สะพานนี่จะเป็นสีเหลืองทั้งหมดเลยนะ แล้วก็จะตกแต่งด้วยไฟแสงสีนะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ไฟแสงสีเพิ่นเอาออกไปแล้วนะทุกคน เบิ่ง เบิ่ง อันนี้เป็นขัวนะขัวทางด่วนนะทุกคน ใช้คำว่าทางด่วนก็ได้เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะแล่น แบบใช้ระบบ ความเร็วสูงนะถึงจะขึ้นไปแล่นข้างบนได้ หรือว่าตรงนี้มันจะเป็นสี่แยกเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดประโยชน์เบิดนะเบิ่งสังเกตเบิ่ง อันนี้จะเป็นสะพานเนี่ยก็เกิดประโยชน์ เพราะว่ามันเป็นจุดที่ว่าเป็นสี่แยกเนาะเขาเจ้าก็เห็นสะพานตัดเพื่อให้รถนี่แล่นขึ้นข้างบนได้เลยโดยที่บ่รอโดยที่บ่ติดไฟแดงอยู่นี่นะทุกคน มันสุดยอดนะ เป็นไอเดียที่แบบบอกเลยว่าที่สุด แม่นบ่ว่าวัน
แม่นแม่น
จะว่าจังได คักบ่
คักคัก
ว่ายังว่าคักเห็นบ่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสี่แยกนะเขาจะเรียกว่าสี่แยกอ้อมน้อยนะพี่ๆเพื่อนเจ้าเบิ่งนะ บอกเลยว่าสุดยอดจริงๆนะ เนี่ยสะพานก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะแถวเขตนี้จะเป็นสีเหลืองทั้งหมด จนไปทอดถนนเพชรเกษมนะทุกคน หรือว่าจนไปฮอดเดอะมอลล์บางแคถึงจะเปลี่ยนสี นี่จุดนี้บอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการเดลี ทุกคนเบิ่งนะอันนี้เป็นสี่แยก ความเป็นระเบียบนะเบิ่งความเป็นระเบียบนะนี่ โอ้โห สุดยอดรถหลายแต่ก็จะบ่เบียดกัน อันนี้จะตอนนี้กำลังจะไปเส้นถนนใน ปทุมแบนนะทุกคนนะ <coughs> อันนี้จะเป็นปทุมแบนนะที่วันนี้กำลังจะมุ่งหน้าไปเส้นนี้ก็สามารถ มุ่งหน้าเข้าสู่มหาไซ หรือว่าไป ไอ หยังนะเขาเรียกหยังนะ ไอถนนไอหยังวะ ไอที่ว่าโรงงานเยอะๆเขาเรียกอะไรนะ ไอ จังหวัดอะไรนะ สมุทรสาคร ทุกคนเส้นนี้ก็จะตัดไปสมุทรสาครได้แล้วก็จะไป มหาไซได้นะทุกคนเส้นนี้นะ เป็นถนนสองเลนไอ้สองสามเลน เป็นถนนสามเลนนะ สองเลนแทบจะบ่มีนะเมืองไทยเนี่ยสุดยอดอะไรนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเขตต่างจังหวัดเลยนะทุกคนนะก็ถือว่าอยู่บ่อยู่ในตัวเมืองบันไดนะ นี่บรรยากาศ สองเลนนะทุกคนเลนหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณสัก สามเส้นนะ ให้วิ่งกันเบิ่ง บรรยากาศอันนี้อยู่ในรถนะ ทุกคนให้เบิ่งนะถามความรู้สึกบ่าวลาวกันรู้สึกจังไดตอนนี้ ฮะประวัน <laughs> บอกว่าเราอึ้งนะทุกคนก็ปกติแล้วเราเพราะว่า เขาปกติเนาะ
เออ
คันอยู่บ้านเขาส่วนหลายก็มันจะเป็นทางแดงเนาะเขาก็บ่ค่อยได้เห็นแบบบรรยากาศปียังแบบนี้หลายๆนะทุกคน
แม่น
ก็บอกเลยว่ายามค่ำคืนนี่ จะฮู้บ่ว่ายามคืนนี่ไฟแสงสีสว่างไสวเด้ เขาเจ้าเปิดไฟเด้ยามคืนน่ะ เปิดไฟแหละบาดที่นี่ ມັນຈະມີຄົນກຸ່ມໜຶ່ງນະ ເຂົາເຈົ້າໃຊ້ຊີວິດຍາມຄືນນະ. ຂ້ອຍເຂົ້າໄປໃນເມືອງໃນກຸງເທບນີ້ ເໝືອນຈະໃຊ້ຊີວິດຍາມຄືນ.
ເຂົາເຮັດອີ່ຫຍັງກັນ?
ກໍຄືເປັນຄົນຍາມຄືນ ກໍຄືເຮັດວຽກຍາມຄືນ.
ອໍ
ຍາມເວັນຈະນອນ ກໍຄືແບບ ມັນຈະມີແບບ ໄອ້ປະເທດດຽວ ແຕ່ວ່າຈະມີ ຈະເໝືອນຈະເປັນສອງປະເທດ ຄ້າຍໆລັກສະນະແບບນັ້ນ ກໍຄືແບບມີທັງຄົນກາງເວັນກາງຄືນ. ຂ້ອຍໄປເບິ່ງຈຸດໜຶ່ງນະ ໄອ້ເຂດເຍົາວະລາດ ຍາມເວັນນີ້ບໍ່ມີຄົນເລີຍນະ. ຍາມເວັນນີ້ໂລ່ງໄປເລີຍ ພໍຕົກຍາມຄືນຢາກເປັນອີກເມືອງໜຶ່ງ. ເອົ້າ ຂ້ອຍກໍຕົກໃຈຄືກັນ ເອົ້າ ຄືອີ່ຫຍັງກັນນີ້ນະ. ເອົາ ທຸກຄົນກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍດອກ ກໍໃຫ້ເບິ່ງບັນຍາກາດນະວ່າ ຢູ່ເຂດແຖວຊານເມືອງນີ້ ບັນຍາກາດຈະປະມານໃດ ພໍຕົກແລງໆແບບນີ້ ຖະໜົນຫົນທາງຂອງເมืອງໄທເຂົາເຈົ້າ ແລະກະปั๊มน้ำมันຂອງເມືອງໄທນີ້ ບອກໄດ້ເລີຍນະ ບ່າວແນວວ່າມັນສະດວກສະບາຍແຮງນະທຸກຄົນ. ໃຊ້ຄຳວ່າສະດວກສະບາຍ ເພາະຫຍັງ ມີທຸກສິ່ງທຸกอย่างນະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຮ້ານກາຟົງກາເຟ ຮ້ານອາຫານ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຮ້ານເຊເວັ່ນ ສະດວກສະບາຍແຮງນະ. ໂອ້ ເຫັນແລ້ວບອກໄດ້ເລີຍວ່າ ດ້ານບໍລິການນີ້ສຸດຍອດອີ່ຫຼີນະ. ດ້ານບໍລິການນີ້ບອກໄດ້ເລີຍວ່າສຸດທີ່ສຸດຂອງທີ່ສຸດນະ. ເອົາ ທຸກຄົນ ຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ລະກັນ ເຈີກັນ EP ຖັດໄປນະ. ມາເບິ່ງກັນວ່າບ່າວແນວຈະພາທຸກຄົນໄປຣີວິວສະຖານທີ່ບ່ອນໃດແດ່ ແລ້ວກໍໃຫ້ໄປເບິ່ງບອກສະຖານທີ່ບ່ອນໃດແດ່ນະທຸກຄົນ. ເອົາ ຄລິບນີ້ກໍປະມານນີ້ແລ້ວກັນເນາະ ບ່າວວັນເນາະ. <laughs> ບ່າວວັນ
ຈ້າ ຈ້າ
ຍັງຕົກໃຈຢູ່ທຸກຄົນ ຍັງຕົກໃຈ. ໂອເຄ ໂອເຄ ເອົາ ບ່າວວັນ ຄລິບນີ້ກໍຂໍຈົບໄປເທົ່ານີ້ແລ້ວກັນ. ມີຊ່ອງທາງຕິດຕາມບໍ່? ມີຊ່ອງໃດຢາກໃຫ້ຕິດຕາມ ບາງເທື່ອ FC ເຫັນ ເອົ້າ ບ່າວວັນ
ໜຸ່ມ ມຊ ໜຸ່ມ ມຊ.
ຮະ? ໜຸ່ມ ມຊ.
ແມ່ນ.
ຄືຊ່ອງທາງໃດນີ້?
ບ່າວວັນ ທາງເຟສບຸກ.
ທາງເຟສບຸກເນາະ. ກໍຄືໜຸ່ມ ມຊ. ໂອເຄ ທຸກຄົນໄປຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈລາວໄດ້. ຕອນນີ້ລາວກຳລັງທຳຣຽວຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ກຳລັງແຂ່ງຂັນເລື່ອງຣຽວຢູ່ນະທຸກຄົນນະ. ກໍລອງໄປຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈລາວໄດ້ຄືກັນນະ. ເອົາ ທຸກຄົນ ຄລິບນີ້ບໍ່ເວົ້າຫຼາຍແລ້ວ ເລີ່ມເຈັບຄໍແລ້ວເນາະ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີແລ້ວກັນ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີບ່າວວັນ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີຄັບຜົມ. ໄປແລ້ວທຸກຄົນ ບາຍບາຍ.